อ่านพระคัมภีร์ 1 ปี หนึ่ง รอบ หนึ่ง ซามูเอลบทที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ลูกาบทที่ สิบสาม ข้อ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า ประจำวันเสาร์ที่ สิบหก เมษายน สองพันยี่สิบสอง หนึ่ง ซามูเอลบทที่ สามสิบ ดาวิดแก้แค้นคนอามาเลกที่มาปล้น ในวันที่สามเมื่อดาวิดกับคนของท่านมาถึงสิกลาก ปรากฏว่าคนอามาเลกได้มาปล้นเนเกบกับสิกลากแล้ว พวกเขาโจมตีสิกลากและเผาเสียด้วยไฟ และจับพวกผู้หญิงกับทุกคนที่อยู่ในนั้นไป เป็นเชลยทั้งเด็กและผู้ใหญ่ไม่ได้ฆ่าใครเลย แต่กวาดต้อนไปตามทางของพวกเขา เพื่อดาวิดกับพวกของท่านมาถึงเมืองนั้นและดูเถิดเมืองนั้นถูกเผาด้วยไฟและภรรยากับบุตรชายบุตรหญิงของพวกเขาถูกจับไปเป็นเชลย และดาวิดกับพวกทหารที่อยู่กับท่านก็ร้องไห้เสียงดังจนเขาไม่มีกำลังจะร้องไห้อีก นางอาฮิโนอัมชาวยิสราเอล และนางอาบิกายิล แม่ม่ายของนาบาลชาวคาร์เมล ภรรยาทั้งสองของดาวิดก็ถูกจับไปเป็นเชลยด้วย แล้วดาวิดก็เป็นทุกข์หนักเพราะพวกทหารพูดกันว่าจะขว้างให้ท่านตายด้วยก้อนหิน เพราะจิตใจของพวกทหารทุกคนขมขื่นขมขื่น เพราะเรื่องพวกบุตรชายและบุตรหญิงของพวกเขา แต่ดาวิดก็มีกำลังขึ้นในพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ดาวิดจึงพูดกับอาบียาธาปุโรหิตบุตรของเออาหิเมเลกว่านำเอโฟดมาให้ข้าพเจ้า อาบียาธาก็นำเอโฟดมาให้ดาวิด และดาวิดทูลถามพระยาเวห์ว่าสมควรที่ข้าพระองค์จะไล่ตามกองปล้นนี้หรือข้าพระองค์จะไปทันพวกเขาหรือพระองค์ทรงตอบท่านว่าจงไล่ตามเถิด เพราะเจ้าจะไปทันพวกเขาแน่และจะช่วยกู้ได้แน่ ดาวิดออกไปพร้อมกับชายที่อยู่กับท่านหกร้อยคนนั้นและเขามาถึงลำธารเบโสคนที่ล้าหลังก็หยุดอยู่ที่นั่น แต่ดาวิดไล่ตามต่อไป ทั้งตัวท่านและชายสี่ร้อยคน ส่วนชายสองร้อยคนที่อ่อนเพลียเกินที่จะข้ามลำธารเบโสก็หยุดพักอยู่ พวกเขาพบชาวอียิปต์คนหนึ่ง อยู่ในทุ่งนาจึงนำเขามาหาดาวิดพวกเขาให้ขนมปังและเขาก็รับประทานและให้น้ำเขาดื่ม และให้ขนมมะเดื่อชิ้นหนึ่งกับลูกเกดสองพวง เมื่อเขารับประทานแล้วจิตใจของเขาก็ฟื้นขึ้น เพราะเขาไม่ได้รับประทานขนมปังหรือดื่มน้ำมาสามวันสามคืนแล้ว และดาวิดถามเขาว่าเจ้าเป็นคนของใคร และเจ้ามาจากไหน เขาตอบว่าข้าพเจ้าเป็นคนหนุ่มชาวอียิปต์ เป็นคนใช้ของคนอามาเลกคนหนึ่ง เมื่อสามวันมาแล้วนายของข้าพเจ้าทิ้งข้าพเจ้าเพราะข้าพเจ้าป่วย พวกเรามาปล้นที่เนเกบแห่งคนเคเรที และปล้นที่ยูดาห์และเนเกบของคนคาเลบ และพวกเราเผาเมืองสิกลากเสียด้วยไฟ ดาวิดถามเขาว่าเราจะพาเจ้าจะพาเราลงไปถึงกองปล้นนี้หรือไม่เขาตอบว่าขอปฏิญาณแก่ข้าแก่ข้าพเจ้าในนามของพระเจ้าว่าจะไม่ฆ่าข้าพเจ้าและท่านจะไม่มอบข้าพเจ้าไว้ในมือของของข้าพเจ้าข้าพเจ้าจึงจะพาท่านไปที่กองปล้นนั้น เมื่อเขาพาท่านลงไปแล้วดูเถิดก็พบพวกเขากระจายกันอยู่เต็มทั่วพื้นดินต่างกินและดื่มและเต้นรำเพราะของที่ปล้นได้มากมายซึ่งพวกเขาเอามาจากแผ่นดินฟิลิสเตียและจากแผ่นดินยูดาห์ และดาวิดก็ฆ่าฟันเขาตั้งแต่โพล้เพล้ จนถึงเวลาเย็นของวันรุ่งขึ้นไม่มีชายคนใดรอดจากพวกเขาไปได้สักคนยกเว้นพวกคนหนุ่มสี่ร้อยคนซึ่งชื่อ ซึ่งขี่อูฐหนีไป ดาวิดกู้สิ่งของที่คนอามาเลกนำไปมาได้ทั้งหมดและดาวิดช่วยกู้ภรรยาทั้งสองของท่านมาได้ ไม่มีอะไรของพวกเขาที่ขาดไปเลยไม่ว่าเล็กหรือใหญ่บุตรชายของบุตรหญิง ในสิ่งที่ถูกปล้นไปหรือทุกสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นเอาไปเป็นของพวกเขาดาวิดได้คืนมาหมดดาวิดยังยึดฝูงแกะแพะ ดาวิดยังยึดฝูงแพะแกะฝูงโคทั้งหมดซึ่งพวกซึ่งพวกเขาได้ไล่ต้อนไปข้างหน้าฝูงสัตว์ฝูงอื่นๆพวกเขากล่าวว่านี่เป็นสิ่งที่ดาวิดยึดมา แล้วดาวิดกล่าวมายังชายสองร้อยคนผู้ที่อ่อนเพลียเกินที่จะตามดาวิดไป ซึ่งให้ที่อยู่ที่ลำธารเบโสพวกเขาออกไปพบดาวิดและพวกทหารที่อยู่กับท่านเมื่อดาวิดเข้ามาใกล้คนหมู่นั้นท่านก็ทักทายพวกเขาคนอธรรมและคนก่อกวนทั้งสิ้นในพวกที่ติดตามดาวิดไปกล่าวว่า เพราะพวกเขาไม่ไปกับเราเราจะไม่ให้สิ่งที่เรายึดมาได้แก่พวกเขานอกจากที่เราช่วยกู้มาให้ชายทุกคนคือภรรยาของเขาและพวกบุตรชายของเขาให้พวกเขาไปได้ แต่ดาวิดกล่าวว่าพวกพี่น้องของข้าพเจ้าพวกท่านอย่าทำอย่างนั้นกับสิ่ง ซึ่งพระยาเวห์ทรงมอบแก่พวกเรา ผู้ได้ทรงพิทักษ์รักษาเราไว้และทรงมอบกองปล้น ซึ่งมาต่อสู้กับพวกเราไว้ในมือของพวกเรา ในเรื่องนี้ใครจะฟังพวกท่านเพราะคนที่ลงไปในสงครามได้ส่วนแบ่งของพวกเขาอย่างไรคนที่อยู่กับกองสัมภาระก็จะได้รับส่วนแบ่งอย่างนั้นเหมือนกันตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปดาวิดก็ ตั้งข้อ นี้ให้เป็นกฎเกณฑ์และหลักปฏิบัติแก่คนอิสราเอลทุกวันนี้ เมื่อดาวิดมาถึงเมืองสิกลากแล้วก็ส่งของที่ยึดได้นั้นส่วนหนึ่งไปให้เพื่อนๆซึ่งเป็นพวกผู้ใหญ่ในยูดาห์กล่าวว่านี่เป็นของขวัญสำหรับพวกท่านจากของที่ยึดจากพวกศัตรูของพระยาเวห์ คือ แก่คนที่อยู่ในเบธเอลในราโมทที่เนเกบในยัตที ในอาโรเออร์ใน สิบโมด ในเอเซโมอาในราคาวในบรรดาเมืองของคนเยราเมเอลในบรรดาเมืองของคนเคนาย ในโฮเรมาในโบราชานในอาทากในเฮโบรน คือให้แก่ทุกตำบลที่ดาวิด กับพวกของท่านเคยไป หนึ่งซามูเอลบทที่สามสิบเอ็ดการสิ้นพระชนม์ของซาอูลและราชโอรส พวกฟิลิสเตียก็ต่อสู้กับอิสราเอลและชาวอิสราเอลก็หนีจากพวกฟิลิสเตียล้มตายอยู่ที่บนภูเขากิลโบอาและพวกฟิลิสเตียก็ไล่ทันซาอูลกับพวกราชโอรสและคนฟิลิสเตียก็ฆ่าเหล่าราชโอรสของซาอูลคือโยนาธานอาบินาดับและมัลคีชูวา การรบก็หนักถึงซาอูลพวกนักธุรกิจ พบพระ พวกนักธนูพบพระองค์พระองค์บาดบาดเจ็บสาหัสเพราะพวกนักธนูแล้วซาอูลรับสั่งคนถืออาวุธของพระองค์ว่าจงชักดาบออกแทงเราเสียให้ทะลุเถิดเกรงว่าพวกที่ไม่ได้เข้าสุนัตเหล่านี้จะเข้ามาแทงเราทะลุและทำป่าเถื่อนต่อเรา แต่ผู้ถืออาวุธไม่ยอมทำตามเพราะเขากลัวมากซาอูลจึงทรงหยิบดาบของพระองค์และล้มทับดาบนั้นและเมื่อผู้ถืออาวุธเห็นว่าซาอูลสิ้นพระชนม์แล้วเขาก็ล้มทับดาบของเขาตายด้วยกับพระองค์ดังนั้นซาอูลและราชโอรสทั้งสามก็สิ้นพระชนม์ และผู้ถืออาวุธของพระองค์ตลอดจนทหารทั้งหมดของพระองค์ก็ตายด้วยกันในวันนั้นเมื่อชนอิสราเอลซึ่งอยู่อีกฟากของหุบเขาและพวกที่อยู่ฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำจอร์แดนเห็นคนอิสราเอลหนีไปและเห็นว่าซาอูลกับราชโอรสของพระองค์สิ้นพระชนม์แล้วพวกเขาก็ทิ้งบรรดาเมืองของพวกเขาหลบหนีไปพวกฟิลิสเตียก็เข้ามาอาศัยอยู่ในที่เหล่านั้น ต่อมาในวันรุ่งขึ้นเมื่อพวกฟิลิสเตียมาปลดสิ่งของจากคนที่ถูกฆ่าก็พบพระศพซาอูลและราชโอรสทั้งสามบนภูเขากิลโบอาพวกเขาจึงตัด พระเศียรของซาอูลและถอดเครื่องอาวุธของพระองค์ออกส่งคนออกไปทั่วแผ่นดินฟิลิสเตียนำเอาข่าวดีไปยังเรือนรูปของเรือนรูปเคารพและยังประชาชน พวกเขาเอาเครื่องอาวุธของพระองค์ไว้ที่วิหารของอัชโชโรตและ พระศพของพระองค์ไว้กับกำแพงเมืองเบสชาน แต่เมื่อชาวเบ ยาเบสกิเลอาดได้ยินว่าคนฟิลิสเตียทำอย่างนั้นกับซาอูลชายที่ กล้าหาญทุกคนก็ลุกขึ้นเดิน ตลอดคืนไปปลดพระศพของซาของซาอูลและพระศพของราชโอรสทั้งสามจากกำแพงเมืองเบสชานและนำมาที่เมืองยาเบสถวายพระเพลิงพระศพที่นั่นพวกเขาเก็บ พระอัฐิไปฝังไว้ที่ใต้ต้นสนหมอกในยาเบสและลดอาหารเจ็ดวัน อ่านพระคัมภีร์หนึ่งปีหนึ่งรอบลูกาบทที่สิบสามข้อยี่สิบสามถึงสามสิบห้า มีคนหนึ่งมาทูลถามพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าคนที่รอดนั้นมีจำนวนเล็กน้อยเท่านั้นหรือพระองค์ตรัสกับพวกเขาว่าจงเพียรพยายามเข้าไปทางประตูที่คับแคบเราบอกท่านทั้งหลายว่าแม้คนจำนวนมากพยายามจะเข้าไปแต่จะเข้าไม่ได้เมื่อเจ้าของบ้านลุกขึ้นปิดประตูแล้วและพวกท่านยืนอยู่ภายนอกเคาะประตูเคาะที่ประตูว่านายเจ้าข้าช่วยเปิดให้เราด้วยแต่เจ้าของ บ้านนั้น จะตอบท่านว่าเราไม่รู้ว่าพวกเจ้ามาจากไหนและท่านจะกล่าวว่าเราเคยกินดื่มกับนายและนายก็เคยสั่งสอนที่ถนนของเรา แต่เจ้าของบ้านนั้นจะกล่าวว่าเราไม่รู้ว่าพวกท่านที่ทำความชั่วมาจากไหนจงไปให้พ้นหน้าเรา และจะมีการร้องไห้ขบเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวฟันในเวลาที่พวกท่านเห็นอับราฮัม อิสอัค ยาโคบ ยาโคบ และบรรดาผู้เผยพระวจนะในแผ่นดินของพระเจ้าแต่แต่ตัวพวกท่านเองก็จะถูกขับไล่ไล่ออกไปอยู่ข้างนอก และจะมีคนจากทิศตะวันออกทิศตะวันตกทิศเหนือทิศใต้มานั่งร่วมโต๊ะในแผ่นดินของพระเจ้า และแน่นอนว่าผู้ที่เป็นคนสุดท้ายจะกลับกลายเป็นคนแรก และผู้ที่เป็นคนแรกจะกลับกลายเป็นคนสุดท้าย การทรงคร่ำครวญถึงกรุงเยรูซาเล็ม ในเวลานั้นเองมีพวกฟาริสีบางคนมาทูลพระองค์ว่าท่านจงไปจากที่นี้เถิด เพราะว่าเฮโรดต้องการจะฆ่าท่าน พระองค์จึงตรัสกับพวกเขาว่าจงไปบอกเจ้าหมาจิ้งจอกตัวนั้นว่าจงฟังให้ดีเราขับผีและรักษาโรคในวันนี้และวันพรุ่งนี้ แล้วในวันที่สามเราก็จะเสร็จงาน แต่ว่าเราจำเป็นต้องเดินต่อไปในวันนี้วันพรุ่งนี้และวันมะรืนนี้ เพราะว่าเป็นไปไม่ได้ที่ผู้เผยพระวจนะจะถูกฆ่านอกกรุงเยรูซาเล็ม โอ้เยรูซาเล็ม โอ้เยรูซาเล็ม เมืองที่ฆ่าบรรดาผู้เผยพระวจนะ และเอาหินขว้างพวกที่ทรงใช้มาหาถึงตาย บ่อยครั้งเราปรารถนาจะรวบรวมลูกของเจ้าไว้เหมือนแม่ไก่ที่กกลูกอยู่ใต้ปีกของมัน แต่พวกเจ้าไม่ยอม นี่แน่นิเวศของพวกเจ้าจะถูกทอดทิ้ง เราบอกพวกเจ้าว่าเจ้าจะไม่เห็นเราจนกว่าพวกเจ้าจะกล่าวว่าขอให้ท่านผู้เสด็จมาในพระนามของพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงพระเจริญ